สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโป้นะครับจะมาแกะกล่องนะครับ notebook gaming ตัวใหม่ล่าสุดเลยจากทาง Acer ก็คือ Acer นะครับ Predator Triton ห้าร้อย นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่เน้นความบางเบาเป็นหลักนะครับ แค่กล่องนะดูกล่องก่อน โชว์บางอ่ะโชว์บางนะครับ โชว์ความบางก่อน หลักๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสเปคนะครับที่ได้มาเป็น Core ไอ ห้า นะครับ แปดสามศูนย์ เอช นะครับ ตัวนี้การ์ดจอก็เป็น NVIDIA GeForce นะครับ RTX สองศูนย์หกศูนย์ เออ แรม สิบหกกิกนะครับ ดี ดี อาร์ สี่ นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น เอส เอส ดี ห้าร้อยสิบสองกิกนะครับ ก็คือ สองห้าหก สอง ตัวนั่นเอง เออ Windows สิบ แท้นะครับ ประกัน สาม ปีปกติของทาง Acer On-Site นั่นเองนะครับ เอาล่ะ มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ทางนี้ทาง Acer ประเทศไทยเพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆนะครับ มาแกะกล่องไปพร้อมกับเพื่อนๆนี่แหละนะครับ ทีละอย่างนะ เอาตัวเครื่องก่อน ตัวเครื่อง โอ้โห อันนี้ไม่เคยเห็นนะ คือเปิดตัวในเมืองนอกมาสักพักแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมขายจริงนะครับ ในราคา ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น notebook Core ไอ ห้า ที่ราคาค่อนข้างสูงนะ พูดตรงๆแล้วกันนะครับตรงนี้ อ่า อันนี้เหมือนจดหมายสักอย่างขอแกะดูไปพร้อมๆกันเลย ไม่รู้ อ๋อ ก็คงเป็นคู่มือแล้วครับ ปกติคู่มือการใช้งานเบื้องต้นนะครับ เซตอง setup อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวไปอธิบายพร้อมๆกันก็แล้วกัน ต่อมาก็เป็นตัวเครื่องนะครับ กล่องซ้อนกล่องอีกแล้ว ตามสไตล์ notebook ที่เน้นความพรีเมียมหรูหราเป็นหลักก็แล้วกัน ตัวนี้นะครับก็เป็นตัวบนกว่าที่เป็นในส่วนตัว Helios สามร้อย นะครับ แต่ตัวนี้เป็น Triton ห้าร้อย นะครับ จริงๆก็จะมี Titan เจ็ดร้อย แล้วก็ Titan เก้าร้อย อีก คือมันใหม่จริงๆนะ นี่น่าจะมาจากต่างประเทศแล้วไม่เคยแกะเลยหรือเปล่า เออ แป๊บหนึ่งนะ ทีละอย่าง เดี๋ยวกล่องแกะไปพร้อมกัน เอาอะแดปเตอร์ก่อน อะแดปเตอร์ power cord ปกตินะครับ แล้วก็มีอะแดปเตอร์มาให้กี่วัตต์ ขอดูหน่อยนะครับ อะแดปเตอร์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์นะครับ ไซส์ก็ถือว่าเล็กกว่า notebook ทั่วไปนะ ปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์จะหนากว่านี้หน่อย ใหญ่กว่านี้หน่อยนะครับ อันนี้ถือว่า slim เหมือนกับตัวเครื่องเลย เออ เดี๋ยวขออนุญาตหยิบคัตเตอร์แป๊บหนึ่ง เอาละนะครับ มากรีดกล่องไปพร้อมๆกันเลยชะแวบ ชะแวบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Gaming Notebook ที่ไม่ใช่แค่เน้นแรงและฟีเจอร์จัดเต็มนะ แต่ว่าเน้นในเรื่องของความบางเบาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะย้ำเรื่องของสเปคแล้วก็ฟีเจอร์กันอีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้ขอพาไปดูตัวจริงกันก่อนว่ามันจะเป็นยังไง เออ บางจัดเลยอะ บางจัดเนี่ยงัดไม่ออกนะครับ อ่ะ มีโหหีบห่อหลายชั้นเหลือเกิน หายใจไม่ออกแทน โอ้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น notebook gaming บางเบาขอบจอบางนะครับ ตามสไตล์ notebook ปัจจุบันเลย เออ ซึ่งบอกเลยว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็ดูดีกว่ารุ่นก่อนที่หนานะ ตัวนี้เน้นความบางเบานะครับ สีสันก็ยังคงเดิมนะครับ ออกแนวโทนโทนแบบกรมท่าหน่อยแล้วก็เป็น Predator สีฟ้านะครับ ก่อนอื่นพูดถึงสเปคกันอีกรอบหนึ่งก็แล้วกัน ตัวนี้ Core ไอ ห้า แปดสามศูนย์ศูนย์ เอช การ์ดจอ NVIDIA GeForce นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ แรม สิบหก กิก เอส เอส ดี ห้าร้อยสอง กิก Windows สิบ แท้นะครับ ส่วนฟีเจอร์อื่นสำคัญมากเลยก็คือตัวนี้เป็นหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้ว Full เอช ดี ไอ พี เอส นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ เออ คือเรียกว่าเป็นจอที่ดีที่สุดในตอนนี้ก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ชัดเจนนะครับ ขอบจอบางเฉียบเลย เออ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนะครับ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัม อืม แล้วก็ความบางอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า มิลลิเมตร เท่านั้นเองสำหรับตัวเครื่อง ถือว่าบางเบามากๆเลยนะ เออสำหรับ notebook ที่สเปคแรงประมาณนี้นะครับ เออ พัดลม สาม ตัว ด้านล่างไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ แต่ว่าตามฟีเจอร์คือ สาม ตัว ก็คือตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม นะครับ โอ้ คือสเปคเนี่ยหายห่วงจัดเต็มแน่นอนเรื่องของความแรงแล้วก็บางเบาด้วย ส่วนนะครับ ดีไซน์การออกแบบจะเป็นวัสดุอลูมิเนียมตลอดทั้งตัวเครื่องเลย โลโก้ Predator ชัดเจนด้านหลังนะครับ มีเป็นแบบสีฟ้าด้วย แสดงถึงความเย็นก็แล้วกันนะครับ ด้านหลังตัวเครื่องจะเป็นช่องนะครับระบายความร้อนนะครับ เห็นถึงฟินสีฟ้านะครับ เรียกว่าโทนคุมโทนกันทีเดียวนะ ช่องระบายความร้อนทั้งหมดมีทั้งหมด สี่ ช่องก็คือซ้ายขวานะครับ อย่างละหนึ่ง แล้วก็ด้านหลังอีกสองเป็นสี่เออด้านล่างก็เป็นช่องดูดลมเย็นเข้าไปนะครับ แล้วก็มียางรองยกตัวให้สูงขึ้นนั่นเอง ลำโพงนะครับ ซ้ายและขวาอยู่บริเวณขอบด้านหน้านั่นเองนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเรียกว่า Acer Predator เนี่ยเป็น notebook ซีรีส์ที่ออกแบบมาได้อย่างสวยงามลงตัวแล้วก็ดุดันอยู่แล้วเออด้านในนะก็เป็นขอบจอบาง ด้านล่างก็เป็นโลโก้ Predator นะครับ ด้านบนก็เป็นกล้องเว็บแคมถือว่าลงตัวทีเดียวนะ มิติการออกแบบตัวเครื่องเนี่ยเล็กกว่า notebook สิบห้าจุดหก นิ้วแบบสมัยก่อนเยอะทีเดียว ด้านบนตรงนี้นะครับก็เป็นช่องดูดลมเย็นเข้าไป แต่ว่าก็มีการดีไซน์ช่องเนี่ยค่อนข้างสวยงามทีเดียวนะ ต่อมาก็เป็นชุดคีย์บอร์ดก็เป็นคีย์บอร์ดแบบ full size แต่ว่าตัวเครื่องตัวนี้ไม่ได้เป็นคีย์บอร์ดที่มี numeric pad มาด้วยด้านด้านนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่มีเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตกันละกันที่คิดว่าน่าจะรับกันได้ เพราะว่าตัวเครื่องมันเล็กกระชับมากแล้วนะครับ คีย์บอร์ดก็จะเห็นถึงว่ามีความโดดเด่นตรงที่ปุ่มนะครับ ดับเบิลยู เอส ดี ที่เป็นขอบสีฟ้านะครับ คีย์บอร์ดเป็นไฟ อาร์ จี บี อยู่แล้ว อันนี้หายห่วงนะ แล้วก็ปุ่มนะครับทิศทางก็เป็นสีฟ้า แล้วก็ปุ่ม Predator นะครับ ตรงนี้เรียกซอฟต์แวร์ขึ้นมานั่นเอง อันนี้เป็นปุ่ม power อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นปุ่มเรียกว่าเหมือนกับเทอร์โบเออเร่งความแรงนะครับ ขึ้นไปอีก ส่วนปุ่ม power อยู่ตรงนี้ปกติ สวยงามสวยงาม ตัว Touchpad เองก็เป็นแบบซ่อนปุ่มนะครับ มีขอบเงินเงิน มีสติกเกอร์อยู่นะครับ เป็น Core ไอ ห้า แล้วก็ซ่อมด่วนภายใน สาม ชั่วโมง อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวเครื่องขายจริงแล้วนะนะครับ พร้อมขายจริงคีย์บอร์ดไทยเรียบร้อยเลย เออ ดีนะ ดี ความบางนะครับ สิบเจ็ดจุดเก้ามิลลิเมตรนี้บอกไปแล้วตัวเครื่อง แล้วก็พื้นที่หน้าจอทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าขอบจอบางเฉียบนั่นเอง การ์ดจอก็เป็นการ์ดจอ NVIDIA GeForce นะครับ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ นะครับ พร้อมกับรองรับการ Overclock ด้วยนะ พัดลมเรียกว่าเป็น Aeroblade ทรี ดี Gen สี่ แล้ว ครีบนี่เนียนๆเลย เดี๋ยวเรื่องเจาะลึกเรื่องเรื่องตัวพัดลมว่ากันทีหนึ่งนะครับ หน้าจอก็เป็น หนึ่งร้อยสิบสี่ เฮิรตซ์นะครับ สาม millisec นั่นเอง มี Killer Double Shot Pro ด้วยนะครับ ทั้ง Wi-Fi และก็ LAN ส่วนนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อมีร่างไปดูพร้อมๆกัน พอร์ตการเชื่อมต่อก็จะมีนะครับ ในเรื่องของ Type C ซึ่งเป็น Thunderbolt สาม ด้วยนะ โลโก้อย่างนี้เลย แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะทำงานนะครับ แล้วก็มีตัวนี้จะเป็น Mini DisplayPort นะครับ อีกหนึ่งช่อง แล้วก็ ยู เอส บี นะครับ Type A สามจุดหนึ่ง สองช่องด้วยกัน Kensington Lock ปกติตรงนี้ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีช่องเสียบอะแดปเตอร์ปกตินะครับ แลนตัวเต็มนะครับ เรียกว่าตัวเครื่องเสมอพอร์ตแลนเลยนะ แล้วก็มี Type A นะครับ ยู เอส บี อีกหนึ่งช่องด้วยกัน เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ช่องต่อหูฟังและไมค์แบบแยกออกจากกัน ส่วนด้านหน้ามีอะไรไหมเรียบๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย เออโอ้ออกแบบมาอย่างสวยงามนะครับ ส่วนตัวถือว่าเป็น notebook ที่ฟีเจอร์จัดเต็มนะ ราคาบอกทีหนึ่งห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคาเว็บแรกที่รู้สึกนะคือว่าราคาค่อนข้างสูงนะ เมื่อเทียบกับ notebook ที่สเปคใกล้เคียงกันก็แล้วกัน แต่พอมาดูงานประกอบ มาดูฟีเจอร์และจัดเต็มนะ จัดเต็ม ในมุมของเอ็มโปคิดว่า Core ไอ ห้า เอาจริงๆนะทำไมถึงใส่มาให้ เพราะว่าก็คือมันแรงเหลือเฟือในการเล่นเกมและ สองคือมันเย็นกว่า Core ไอ เจ็ด ด้วยที่เป็น แปดเจ็ดห้าศูนย์ เอช เออเขาก็เลยเรียกว่าเครื่องบางเบา เน้นเรียกว่าพกพาแล้วก็เน้นควบคุมอุณหภูมิได้ดีก็แล้วกัน Core ไอ ห้า ก็เลยตอบโจทย์มากกว่านะครับ ตรงนี้เออชอบนะชอบชอบเป็น notebook อีกหนึ่งเครื่องที่ มันดูลงตัวนะ ทั้งวัสดุแล้วก็การออกแบบด้วย เออ ไว้ยังไงจะทำรีวิวตัวเต็มให้ชมอีกรอบกันแล้วกันนะครับ ทั้งวิดีโอแล้วก็ตัวบทความด้วย ตอนนี้ขอไป set up เครื่องให้พร้อมใช้งานก่อน ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ